เพื่อนๆในเอ็มเนี่ยเกมรถครับจะมาเล่นแบบคำขอสามอันเลยนะ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้อาจจะแบบผ่านของใครก็คือไปอันอื่นเลยนะครับผมเพราะสามอันเลยคนขอมันเยอะนะครับก็เลยแบบนี้ ก็คือคนแรกก็คือแมป หนึ่ง อาร์ พี B พิมพ์ใหญ่ K พิมพ์ใหญ่อันนี้นะครับตามนี้เลย อาจจะไม่พิมพ์ไม่ดูครับเพราะมันสามคนเลย คนขอชื่อว่า บุญญาฤทธิ์ ลันคาภา อ่านผิดขอไหมนะเพราะชื่อน่าจะเป็นไอ้เขาพ่อแม่อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Q X P W Y Q พิมพ์เล็กนะครับที่เหลือพิมพ์ใหญ่หมดเลย อันนี้ ของ Porsche Gamer นะครับ ซี ซี อี วี เท่านั้นเนาะ และอีกอันนึงก็จะเป็น B E พิมพ์ใหญ่ M L ห้า M เล็ก L พิมพ์เล็กห้านะครับ ของ เจ บี ห้าสิบ เจ บี ห้าสิบ นี่ต้องขอบคุณนะเพราะเขาเป็นคนที่ติดตามนานมากเลย ส่วน Porsche ก็เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเขาแบบเล่นผ่านได้ทุกด่านอันนี้ก็โคตรโหดมาเล่นอันนี้เลยเห็นเขาเล่นอยู่เขาเห็นผมเห็นเขาใช้บิ๊กไบค์ในการผ่าน ภายใน ศูนย์จุดสอง วินาที ไม่ใช่ละ คืออันไหนผ่านก็จะผ่านไปเลยนะครับเพราะว่ามัน สามคนเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยพี่ชายแล้ว โอ้ไปเล่น ซี ซี อี วี เถอะ ซี ซี อี วี น่าจะพอไปรอด แต่เขาเล่นบิ๊กไบค์แต่ไม่เป็นไรผมผ่านเนี่ย ถึงว่าจะไวถึงถึงว่าเขาจะไวกว่าแต่ผม save ดีกว่า แต่ละคนก็คือด่านทะเลนี่คือหลายวันแล้วนะครับผมเป็นสิบวันแล้วมั้ง ด่านทะเล โอเคผ่านแล้วไปอันต่อไป ง่ายมาก พอเช่ผมเห็นเขาบอกว่า ซี ซี อี วี อย่างเดียวนะครับ พอเช่เกมเมอร์ นั่นเอาแล้วเอาแล้วพี่ชายแล้ว วู้ย speedrun อะไรอะเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะรอดเฮ้ย มันก็รอดอยู่แหละเอาไหมเอาไหมครับ มันเร็วไม่พอมันเร็วไม่พอ น่า มันเขียนว่า ซี ซี อี ดี อย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เราไม่ดูคลิปเราเรากากเกินไปเราต้องไปดูคลิป เฮ้ยสิบหกวิ what the hell ดูดูดูโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาเขาใช้ ไม้อันนั้นแล้วดีดตัวไปเหรอผมก็ไม่เล่นโอ้โห อะไร นี่ แต่มันไม่ไวแบบเขาอะ คือตอนนี้ผมตายนะครับ นี่โอเครอด เขาไวมากเลยนะตอนนั้นอะ โอ้โห ผมเก็ตแล้วต้องใช้ไม้อันนั้นในการเดินทางนะครับ เออหรือแล้วผมจะกดกระโดดทำไม บูม มันเร็วทำไมมันไม่เร็วแบบเขานะ โอ้จะเร็วขนาดนั้นผมก็ยอมนะเอาจริงๆ มันเร็วขนาดนั้นนะมันมันเร็วเกินไปอ่ะ นี่ได้แล้วแต่มันก็ช้าอยู่ดีนะครับ สำหรับการผ่านด่านนี้มันช้าไป เมื่อกี้ผมทำยังไงนะกดเดินหน้าใช่ไหม ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่น่าเดินหน้าแล้ว อุ้ยโอ้ my god โอ้โหเกือบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละเล่นโปเล่นโป มันเอาจริงๆไม่เล่นโปหรอกแค่กักเกินไปต้องดูคลิปใหม่ ยังไงนี่ ฟึบ กระโดดตรงนั้นฟึบ ลอยขึ้น อ๋อ กี่เทคครับเนี่ย เทคเดียวนี่เวอร์ เป็นไงล่ะผ่านทุกด่านของจริงอ่ะคนน่ะ เป็นตำนานผ่านทุกด่านครับ ลอยลอยลอยป้าตาย bye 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 ตาย ผมผ่านไปได้อยู่นะแต่มันไม่มี landing อะดิ ยู ยูมันไม่ถึง ผมต้อง boost แล้วก็ไป นี่คือรอบสุดท้ายแล้วเปลี่ยนด่าน น่ามาแบบนี้แล้วตาย มารอบสุดท้ายของจริง โอ้โหมาแบบนี้แล้วไม่รอดแล้วครับ ไป เปลี่ยนด่านนะครับ ก็หนุกดีนะครับแต่ว่าเปลี่ยนด่านละ หยอกหยอกเอาจริงๆนะไปเล่นอีกด่านหนึ่ง โอ้โห เรือเด้งดึงอีก มุดน้ำแป๊บ ไม่น่าไม่น่าใช่ทางนี้ครับแต่ผมจะมาก็ไม่เป็นไร ทางนี้เฉย โอเคทางนี้ เฮ้ย น้ำมันน้ำมันน้ำมันจอดแป๊บจอดแป๊บ เดี๋ยวล่วงมาไง ดาบมันดูงงๆนะครับ มันเหมือนเป็น เขาลงไปเรื่อยๆอ่ะเฮ้ย อืมวาละ ตอนแรกลงมาอย่างง่ายสรุปตาย เออทางนี้ง่ายกว่าเยอะเลย ผมเหมือนเล่น speedrun อันที่สอง เอ้า เก็บไม่ทันไม่เป็นไรข้างหน้ามี ต้องไปแบบมันเหมือนเป็นด่าน speedrun นะครับแบบนั้น โอ้แล้วมันไม่ไอ้นี่เฉยไม่ไม่ไม่ขึ้นแสงมา ผมอยู่ในน้ำจน อืดแล้วครับมันก็เลยเนี่ยเห็นไหมผมอยู่ในน้ำนานเกินไปมันก็จะอืดแบบนี้ มันก็จะแบบไม่ค่อยเร็วนะแต่ถ้าเกิดอยู่ในน้ำนานมากๆมันก็จะเหมือนแบบเราอยู่ในน้ำเลยนะ คือมันจะเป็นบั๊กเลยนะบางบางอย่างบางอันนะ ผมอืดมากเลยเห็นปะผมโคตรอืดอะ มันอาจจะ มันอาจมันอาจจะช้านะแต่ว่าผมอันนี้มันอืดนะด่าน คือแบบพอมันโดนน้ำนานๆแล้วมันจะอืดนะ อือ อืดมาก Yes sir โอเคผ่านละหนึ่งนาทีไปไปเล่นของปอร์เช่นะครับ ตอนดีดเข้าไปนี่แหละโอ้โห ต้องลัคกี้แค่ไหน ถึงจะทำได้ อือคือมันต้องไปพอมันแบบพุ่งไปเร็วๆมันต้องไปโดนตรงริมนะครับ มันคือแผนมันคือแผนแบบเนี้ยแบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรแบบเนี้ยแต่มันไม่แปะเมื่อกี้ผมก็ตายอะ แปะ คือสูตรมันเร็วมากนะครับ ผมไม่ได้คูณอะไรทางนั้นนะไอตอนที่ผมดูตอนนั้น มันเป็นความเร็วล้วนนะ มันเร็วมากแต่ว่าตอนที่ผมมาลองเล่นเองมันช้ามาก ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้ไงแต่ตอนนี้มามายังไงมายังไงอันนี้คือมายังไงครับมายังไงครับเนี่ย มาอย่างเร็วสรุปลืมกดกระโดดรู้ ลงรูไปเลย แต่ ผ่านสองด่านนะครับแต่ว่า ของ Porsche Gamer ไม่ผ่าน เฮ้ยมันต้องคือมันต้องเละคือมันต้องขึ้นแล้ว landing ไปตรงนั้นให้ได้นะแล้วก็ต้องหลบลาวาอะชงชิงชังชิง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่าลงลาวาหลบลาวาไหมล่ะ ไปกินลาวาเลยไง ร้อนคอเลย โอ้โหแล้วมัน ไอ้กะจะพอมันเร็วมันก็เร็วนะพอมันเร็วมันก็เร็วพอมันช้ามันก็ตาย โอ้ my god ผมรอดแล้ว ไม่มีข้างหน้าแล้วผมก็จะตายข้างหน้าอีกครับ อืมบ้าปะเนี่ยมีข้างหน้าอีก ความเร็วห้ามทีเด็ดขาด หรือแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันต้องเป็นอะไรแบบนั้นนะแต่ตอนนี้มันไม่ลงอะไรเป็นแบบ คือมันต้องเร็วมากๆเลยนะการที่จะทำอะไรแบบนั้นได้ เฮ้ย เป๊ะมันเขาเลยเป๊ะมันเขาเลยเป๊ะมันเขาเลยไม่เป๊ะแล้วไม่เป๊ะ เฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ เป็นพี่จอแล้วล่ะ อู้ย ลงทะเลลาวาเลย นอกรอบเจอกันเพราะมันหนุกมาก หนุกมากแต่เฮ้ยค้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือรอบสุดท้ายที่ผมจะเล่นเพราะผมผ่านสองด่านแล้ว และด่านสุดท้ายผมเกือบถึงแต่มันก็ไม่ถึง เอาไม่เอาไม่ อันนี้คือรอบสุดท้ายนะของด่านนี้เพราะมันยากมากๆและใครเล่นใครอยากท้าทายอำนาจ ของของด่านนี้ก็มาเล่นเลยผมไม่ ผมไม่รู้ครับตอนนี้ งงไปหมดแล้ว จะเอายังไงต่อเอายังไงต่อ เฮ้ยเอาเอ้ยเฮ้ย เรียบร้อยแตก โคตรดุแต่ว่ามันก็ยากเอาจริงมันต้อง speed จริงอะต้อง speed ได้นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยครับ เพื่อนๆไปได้ไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยนะครับโอเค bye goodbye